ความเจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา พระธรรมคำสั่งสอน ที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่ากิจ ที่คนไข้พึงกระทำห้าอย่าง ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยบางคนก็มีความกระสับกระส่าย บางคนก็มีความทุกข์ทรมาน ตามอาการต่างๆหรือว่า มีความวิตกกังวลร้อยแปดพันเก้า ในสิ่งที่ตนเองกลัว กลัวที่สุดก็คือกลัวตายนั่นเอง ฉะนั้นสิ่งที่ เป็นคุณธรรมหรือว่าเป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ห้าข้อ เพื่อที่จะให้คนไข้นั้นได้ กระทำเพื่อความ สบายใจหรือว่ายอมรับสภาพตามความเป็นจริงมีอยู่ห้าประการด้วยกัน ข้อแรกก็คือ อสุภานุปัสสีกาเยวิหารติ ท่านให้พิจารณา เห็นความไม่งาม ใน รูปร่างกายของเราอยู่เสมอ ในร่างกายของเราเนี่ย มีแต่สิ่งที่ ไม่สวยไม่งาม ที่ว่าไม่สวยไม่งามเพราะว่า มันมีแต่ เรื่องของจะต้อง ดูแลรักษาจะต้องชำระ ล้าง และสิ่งที่เป็นปฏิกูลก็ไหลออกไหลเข้าในร่างกายของเราอยู่ตลอดเวลา ท่านจึงให้เราพิจารณาว่า ร่างกายของเราเนี่ย ไม่ใช่ของสวยงามหรอกไม่น่าไปยึดติดไม่น่าไปยึดถือ ในประการที่สองอาหาเล ปฏิกูละ สัญญี ท่านให้กำหนด ความเป็นปฏิกูลในอาหาร อาหารที่แสนอร่อยอาหารที่เราชอบ อาหารที่มีรูปร่างลักษณะสวยงาม แต่ว่า เมื่อเข้าไปสู่ร่างกายเราแล้วเนี่ยก็ จะเป็นเรื่องของ ความตรงกันข้ามก็คือ จากความสวยงามจากความอร่อยอร่อย ก็กลับกลายเป็นของปฏิกูลไป เป็นของเน่าเหม็นในที่สุด เป็นของ ที่จะต้อง ถ่ายออกมาเป็นของเน่าเหม็นในที่สุดนั่นเอง ใน ประการที่สาม สัพพะโลเก อนาภิรตะสัญญี ท่านให้กำหนดความไม่ยินดีในโลกทั้งปวง ก็คือไม่ให้ไปยึดติดในสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลก ไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะทรัพย์สินเงินทองที่ หามาได้ มากมาย ทั้งทรัพย์สินเงินทองทั้งอสังหาริมทรัพย์บ้านเรือนที่ดิน หรือแม้กระทั่งคนรัก ที่สุดแล้ว สิ่งเหล่านั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้ที่จะมาช่วยให้เราหายเจ็บหายป่วยนะหายไม่ได้หรอก มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ แต่ว่าถ้าเราไปยึดติดไป ขนคิดไป หวาดกลัววิตกกังวล มันก็ทำให้เราเครียดแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บก็จะกระหน่ำซ้ำเติมมากยิ่งขึ้น ในประการที่สี่ สัพพะสังขาเรสุ อนิจจานุปัสสี ท่านให้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงใน สังขารของเราอยู่ ตลอดเวลา ก็คือรูปร่างกายของเรานี่แหละรูปนามขันธ์ห้า ยาวาหนาคืบ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยง มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อก่อนนั้นเราอาจจะไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยแต่ว่าปัจจุบันเราเจ็บไข้ได้ป่วย เนี่ยมันก็เป็นความไม่เที่ยงของ รูปนามสังขาร รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ล้วนแต่ ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา นอกจากไม่เที่ยงแล้วก็นำความทุกข์มา ที่สุดแล้วก็เป็น อนัตตาก็คือ <coughs> ไม่มีตัวไม่มีตน ที่สุดแล้ว เราก็หายไปจากโลกใบนี้ คนที่เขารักเราเขาก็ลืมเราไป ทรัพย์สินเงินทองที่เราหาไว้คนอื่นเขาก็เอาไปก็เท่านั้นเอง ที่สุดแล้วเนี่ย ความไม่เที่ยงมีอยู่รอบๆตัวเรารวมเฉพาะตัวเราด้วย ท่านจึงให้เราพิจารณาว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะอย่าไปยึดมั่นถือมั่น เพราะที่สุดแล้วมันก็ไม่ใช่ของเรา ในประการที่ห้า มรณะสัญญาโข ปานัสสะ อาชตัง สุปะ ติทิตาโหติ ท่านว่าอันหนึ่งมรณะสัญญาที่ ตั้งไว้อย่างดีใน ภายใน ท่านให้ เราตระหนัก ถึงคุณธรรมทั้ง ห้าประการ ถ้าเราได้ประพฤติปฏิบัติได้พิจารณาตามได้ อันนี้จะเป็นผลดี ในคุณธรรมทั้งห้าประการ เป็นผลดีอย่างไรก็คือจะทำให้ ผู้ที่ได้พินิจพิจารณาอยู่เนืองๆในคุณธรรมที่ดังกล่าวมาเนี่ย ก็จะทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ ที่หาอาสวะไม่ได้ ด้วยปัญญาของเราที่มีอย่างยิ่งในปัจจุบันนี้ อันนี้เป็นข้อธรรม สำหรับ ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยอาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร